สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรไทยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ทางหอสมุดแห่งชาติค่ะ ได้มีการคัดสรรหนังสือที่น่าสนใจ มานำเสนอนักอ่านในโครงการอ่านกันวันละเล่มค่ะ ซึ่งก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากทีเดียว มีชื่อว่าหนังสือพระบรมราชาธิบายและคาถาตำนานพระแก้วมรกตค่ะ จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไร เนื้อหาและความน่าสนใจเป็นอย่างไร ตลอดจนจะมีหนังสือหายากน่าอ่านเล่มใดอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันกับคุณพรยุภานันทพรกรกุลค่ะ บรรณารักษ์ชำนาญการจากหอสมุดแห่งชาตินะคะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อยากจะให้คุณพรยุภานะคะ มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังสักหน่อยว่าหนังสือพระบรมราชาธิบายและคาถาตำนานพระแก้วมรกตเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อต้องกล่าวก่อนว่าความสำคัญของหนังสือเล่มนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นหนังสือที่พระมหากษัตริย์ก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะคะ
ค่ะ
ทรงเป็นผู้พระราชนิพนธ์ไว้นะคะ แล้วก็พระองค์ท่านเนี่ยทรงผนวดถึง ยี่สิบเจ็ด พรรษาเลย พระองค์ก็เลยทรงมีพระปรีชาญาณทางด้านศาสนาเป็นอย่างมากนะคะ ทำให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งค่ะ
อืมก็เลยมีชื่อว่าพระบรมราชาธิบาย
เราก็เลยสนใจ
เพราะว่าเป็นการเล่าโดยพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะ
พระบรมราชาธิบายเนี่ยมันจะหมายถึงคำว่าเป็นคำอธิบายของพระมหากษัตริย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระราชนิพนธ์เกี่ยวกับพระบรมราชาธิบายไว้หลายเล่มนะคะ ก็จะมีทั้งบทวรรณคดีบทโบราณคดีอะไรพวกนี้นะคะ
อืม อืมค่ะอ่ะ มาดูในส่วนของรายละเอียดประวัติของหนังสือเล่มนี้กันดีกว่านะคะ เราทราบแล้วว่ารัชกาลที่สี่ทรงเป็นผู้ประพันธ์ทรงเป็นผู้แต่งนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่เขียนขึ้นเมื่อไหร่คะ
ค่ะ คือหนังสือเล่มนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในหนังสือเนี่ยจะแบ่งเป็นสามภาษา ก็จะมีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นคาถาภาษามคธนะคะ
อืมค่ะ ในส่วนของเนื้อหาที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ล่ะคะ
เอ่อ ถ้ายังไงจะขออนุญาตเล่าความเป็นมาของหนังสือเล่มนี้ให้ทางผู้ฟังได้ฟังนะคะ คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือเล่มนี้ไว้ โดยที่ระบุว่าพระแก้วมรกตนะคะ จะไม่สามารถที่จะระบุผู้สร้างได้เลย แล้วก็สร้างเมื่อใดนะคะ รูปแบบเอ่อก็จะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นฝีมือของช่างไหน
ค่ะ
เป็นช่างเขมร ช่างไทย หรือว่าช่างลาวนะคะ แต่ว่าจากหลักฐานที่ปรากฏนะคะ ก็สามารถที่จะกล่าวได้ว่าในช่วงราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ หรือประมาณ หกร้อย ปีที่ผ่านมานี่นะคะ พระ เอ่อ พระแก้วมรกตถูกซ่อนอยู่ภายในเจดีย์ขนาดใหญ่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ค่ะ
ต่อมาเจดีย์องค์นั้นนะคะ ถูกฟ้าผ่าจนยอดมันหักลงมา ก็เลยค้นพบว่าภายในเนี่ยเป็นพระพุทธรูป เป็นพระพุทธรูปทองคำทั้งองค์เลยนะคะ จึงได้นำพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ไปประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย แล้วก็เรียงรายพร้อมพระพุทธรูปองค์อื่นๆ แต่ว่า สองสาม เดือนต่อมาค่ะ เจ้าอาวาสที่วัดนั้นนะคะ สังเกตเห็นว่าปูนที่ฉาบอยู่ในส่วนของปลายพระนาสิกหรือว่าปลายจมูกอะค่ะ เกิดกระเทาะออกนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เผยให้เห็นถึงแก้วสีเขียวงดงามทั่วทั้งองค์นะคะ เอ่อ ทั้งชาวเมืองเชียงราย ชาวลาวนะคะ ก็ต่างพากันมากราบไหว้นมัสการพระแก้วมรกตในขณะนั้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ เอ่อ พอต่อมาค่ะ เอ่อ ท้าวเพียนะคะ เป็นผู้รักษาเมืองในขณะนั้นก็มีการแจ้งข่าวไปที่เจ้าเมืองเชียงรายนะคะ ถึงเรื่องราวของพระแก้วมรกตที่เกิดขึ้นนะคะ เอ่อ เจ้าเมืองเชียงรายจึงได้เกณฑ์ขบวนช้างนะคะ มาอัญเชิญพระแก้วมรกตเนี่ยจะไปให้ไปประดิษฐานที่เมืองเชียงใหม่นะคะแต่ว่าช้างที่ทรงพระแก้วมรกตนะคะ
ค่ะ
ไม่ยอมเดินไปที่เชียงใหม่นะคะ ก็กลับมุ่งหน้าไปทางนครลำปางหลายครั้ง เอ่อ แม้กระทั่งว่าเปลี่ยนเป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะเชื่องมาก ก็จะไม่ยอมเดินไปทางเชียงใหม่ค่ะ ก็จะมุ่งหน้าไปทางลำปางอย่างเดียวนะคะ
อืม
เจ้าเมืองเชียงใหม่ในขณะนั้นก็คือเป็นผู้ที่เชื่อในเรื่องของสิ่งลี้ลับนะคะ
ค่ะ
เหนือธรรมชาติ เอ่อ จึงทรงคิดว่า เอ่อ พระแก้วมรกตเนี่ยต้องการไปประดิษฐานที่ลำปางมากกว่า จึงยอมให้อัญเชิญไปลำปาง แล้วก็อยู่ที่ลำปางถึง สามสิบสอง ปี
ค่ะ
ค่ะ ต่อมาหลังจากนั้น สามสิบสอง ปีนะคะ เจ้าเมืองเชียงใหม่องค์ใหม่เนี่ยก็คือต้องการที่จะเชิญพระแก้วมรกตมาที่เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ จึงส่งขบวนช้างไปอัญเชิญอีกครั้ง แล้วก็สร้างปราสาทที่มียอดสูง เพื่อที่จะเป็นการแบบรอประดิษ-เอ่อ รอการประดิษฐานของพระแก้วมรกตนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ปราสาทเนี่ยได้ถูกฟ้าผ่าอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะคะ จึงได้ย้ายมาประดิษฐานไว้ที่ซุ้มจรนำนะคะ
ซุ้มจรนำคืออะไรคะ
ทีนี้ อ่า ซุ้มจรนำนะคะ จะเป็นซุ้มคูหาเล็กที่ทำติดกับผนังอาคารหรือว่าองค์เจดีย์เป็นช่องตันนะคะ สำหรับประดิษฐานพระพุทธรูป จะเรียกว่าซุ้มจรนำ
อืม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ เอ่อ พอประดิษฐานแล้วก็พร้อมด้วยอาภรณ์แล้วก็เครื่องประดับต่างๆนะคะ แล้วก็มีการอัญเชิญออกมาให้ประชาชนกราบไหว้สักการะ แล้วก็ประดิษฐานที่เชียงใหม่นานถึง แปดสิบสี่ ปีนะคะ
อืม ค่ะ
อ่า อยู่เชียงใหม่ แปดสิบสี่ ปีแล้วนะคะ ในช่วง เอ่อ ราวๆพุทธศักราช สองพันเก้าสิบสี่ เอ่อ เจ้าชัยเชษฐาธิราชนะคะ ขึ้นครองเมืองเชียงใหม่แล้วนะคะ ก็ เอ่อ พระองค์ท่านเนี่ยต้องเดินทางไปเมืองหลวงพระบาง เนื่องจากว่าพระเจ้าโพธิสารผู้เป็นพระบิดาเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเมืองหลวงพระบางอยู่ในขณะนั้นนะคะ เสด็จสวรรคต
ค่ะ
เอ่อ เจ้าชัยเชษฐาธิราชก็เลยอัญเชิญพระแก้วมรกตนะคะ ไปหลวงพระบางด้วย เนื่องจากว่าต้องการให้พระประยูรญาติของพระองค์ แล้วก็ประชาชนที่หลวงพระบางได้มีโอกาสสักการะบูชาพระแก้วมรกตด้วยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่า เกิดการขัดแย้งกันในราชสมบัติเนาะแล้วก็ในที่สุดเจ้าชัยเชษฐาธิราชก็ได้ขึ้นครองเมืองหลวงพระบางนะคะแล้วก็ไม่ได้กลับเชียงใหม่อีกเลยทำให้
อ๋อ
พระแก้วมรกตอยู่ที่เมืองหลวงพระบางนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประดิษฐานอยู่ที่เมืองหลวงพระบางประมาณสิบสองปีนะคะแล้วก็ถูกเชิญไปประดิษฐานต่อที่เมือง ที่เวียงจันทร์ต่ออีกสองร้อยสิบห้าปี
โอ้โฮ
ค่ะ ใช่ไปอยู่ที่ที่เวียงจันทร์อย่างค่อนข้างยาวนานนะคะแล้วก็ในปีพุทธศักราช
ยาวนานมาก ค่ะ
สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือว่ารัชกาลที่หนึ่งของเรานะคะออกรบที่เวียงจันทร์ค่ะจนได้รับชัยชนะแล้วก็ได้นำพระแก้วมรกตกลับมาประดิษฐานที่กรุงธนบุรีทีนี้พออยู่ที่กรุงธนบุรีแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานีเนาะแล้วก็ทรงเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานที่พระอุโบสถของวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะแล้วก็สักการะด้วยเครื่องบูชาทำด้วยทองคำนะคะประดับเพชรพลอยแล้วก็มีการ
ค่ะ
พุทธบริขารเปลี่ยนสามฤดูจนถึงปัจจุบันค่ะ
อืมค่ะ
นี่คือความเป็นมาของพระแก้วมรกตจาก พระบรมราชาธิบายของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
จากจุดเริ่มต้นนะคะ น่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนยุคสุโขทัยหรือเปล่าคะ
คือในส่วนของตรงนี้ต้องอธิบายว่าเราให้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากหนังสือนะคะซึ่งในตัวของหนังสือเนี่ยพระองค์ท่าน
ค่ะ
ไม่ได้ทรงอธิบายในส่วนของตรงนี้เพียงแค่บอกว่าไม่สามารถที่จะชี้เฉพาะเจาะจงได้ว่าความเป็นมามาจากไหนนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่เป็นผู้เลื่อมใสในศาสนา ได้มีการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาค่ะ
ดูเหมือนว่าเรื่องราวที่เล่ามานะคะ ที่คุณยุพาพรเล่าตามหนังสือมาเนี่ย จะเห็นเหมือนเป็นเรื่องราวการเดินทางของพระแก้วมรกตนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นทราบมาว่ามีมากกว่านั้น มีเรื่องของคาถาในการกราบไหว้สักการะด้วย อันนี้เรื่องราวเป็นยังไงคะ
คือในส่วนของพระคาถานะคะบูชาพระแก้วมรกตเนี่ยในส่วนของตรงนี้นะคะต้องกราบเรียนโดยตรงว่า หนังสือที่ปรากฏนะคะจะเป็น ภาษาที่เป็นอักษรไทยแต่เป็นภาษาบาลีนะคะในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราซึ่งเป็นบรรณารักษ์นะคะเราจะไม่มีความเชี่ยวชาญในส่วนของภาษาบาลีนะคะเราก็จะไม่ได้ถอดความตรงนี้มาแต่ว่าในส่วนของหอสมุดแห่งชาติเรามีนักภาษาโบราณนะคะนักอักษรศาสตร์ต่างๆที่จะคอยให้ความรู้แล้วก็บริการผู้ใช้อยู่แต่ว่าส่วนของตรงนี้ที่ว่ามาบอกเล่ากันในส่วนของโครงการอ่านกันวันละเล่มอะค่ะเราไม่ได้พูดถึงคาถาในส่วนของภาษาบาลีไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าคาถาอยู่ในหนังสือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่แต่เราไม่ได้ถอดความค่ะ
อ๋อ ว่าเนื้อหายังไงเนี่ย อันเนี้ยไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับประชาชนที่เข้าไปอ่านก็จะได้เห็นหน้าตาของคาถาตำนานพระแก้วมรกต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เรามีให้บริการผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะโดยที่เรามีฐานข้อมูล D-Library นะคะผู้ใช้สามารถที่จะสืบค้นเข้าไปแล้วก็เรามีเป็นไฟล์ Full Text เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์นะคะให้ผู้ใช้ผู้อ่านที่สนใจเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเก็บไปอ่านได้เลยแล้วก็อ่านออนไลน์ก็ได้ค่ะ
แล้ว ค่ะ แล้วมีตำนานมีเรื่องเล่าของคาถาตรงนี้ไหมคะ มีการเล่ากันไหมว่า ว่าว่าไว้อย่างไรบ้างตามประวัติศาสตร์
อืม อย่างที่บอกนะคะว่าเราสรุปเนื้อหาที่เป็นข้อเท็จจริงจากหนังสือเล่มนี้เล่มเดียว
อ่าฮะ
หมายถึงว่าในส่วนของโครงการอ่านกันวันละเล่มนะคะ แล้วก็ในหอสมุดแห่งชาติเรามีหนังสือที่เป็นหนังสือหายากที่ทรงคุณค่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชาติเนี่ยมากมายหลากหลายเลยนะคะเป็นมาจากทั้งห้องสมุดส่วนพระองค์ของรัชกาลที่ห้าด้วยมาจากแหล่งต่างๆที่น่าเชื่อถือเนี่ยพวกนี้เราพยายามกำลังทยอยที่จะนำเสนอท่านผู้ใช้บริการหรือว่าท่านผู้อ่านอยู่นะซึ่งเล่มนี้เนี่ยคือเป็นแค่ส่วนหนึ่งจากโครงการอ่านกันวันละเล่มเท่านั้นค่ะ
ค่ะ อ่ะแปลว่าคนที่สนใจก็สามารถที่จะไปสืบค้นเพิ่มเติมได้ว่าแล้วจริงๆคาถาตำนานพระแก้วมรกตเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงแต่ว่าในเรื่องนี้ไม่ได้พูดถึงไว้นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้คุณพรยุภาได้พูดถึงว่าผู้ฟังผู้ชมสามารถที่จะหาหนังสือเล่มนี้อ่านได้นะคะอยากให้เล่าให้ฟังสักหน่อยว่าเล่มนี้มีความหนามีเนื้อหาอยู่ประมาณกี่หน้าลักษณะหนังสือเป็นอย่างไรมีภาพประกอบหรือไม่
หนังสือเล่มนี้นะคะถ้าค้นจากฐานข้อมูลของหอสมุดแห่งชาตินะคะจะพบว่ามีความยาวอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดหน้านะคะแล้วก็จะไม่มีภาพประกอบ แต่ว่าหนังสือเล่ม
เล่มเล็กเล่มใหญ่คะ เก้าสิบเอ็ดหน้า
อ่า คือหนังสือเล่มนี้ต้องต้องชี้แจงก่อนว่าเป็นหนังสือที่จัดพิมพ์ขึ้นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสิบ นะคะเป็น
ค่ะ
อนุสรณ์งานศพนะคะซึ่งจะมีประวัติของผู้วายชนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนของตรงนี้อาจจะไม่ใช่เอ่อเรื่องพระบรมราชาธิบายอย่างเดียว
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็อ่าเป็นเล่มเล็กค่ะเป็นพ็อกเก็ตประมาณค่ะใช่
เล่มเล็กอ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าถ้าเป็นอ่านออนไลน์นะคะมันก็จะเป็นรูปแบบ เอ สี่ เลยค่ะผู้ใช้สามารถเข้าไปอ่านได้เลยเอ่อแล้วก็หนังสือเล่มนะคะจริงๆเราจัดเป็นหนังสือหายากนะคะเอ่อจริงๆหนังสือหายากของหอสมุดแห่งชาติมันจะมีการแบ่งตามหลักเกณฑ์คือห้องสมุดไหนๆก็คือจะมีหลักเกณฑ์ของแต่ละที่ใช่ไหมคะแต่ว่าหลักเกณฑ์ของหอสมุดแห่งชาติซึ่งเป็นห้องสมุดที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
อืม ค่ะ
เรากำเนิดขึ้นในช่วงของรัชกาลที่ห้านะคะหนังสือเอ่อที่มีการ เอ่อที่มีการกำหนดว่าเป็นหนังสือหายากเนี่ยก็เราก็จะบอกว่ามันเป็นมันจะมีการรับมอบมาจากแหล่งต่างๆนะคะเอ่อทั้งทางหอพระสมุดหลวงก็คือเป็นห้องสมุดส่วนพระองค์ของรัชกาลที่ห้านะคะ
ค่ะ
เป็นหนังสือที่เป็นพระราชนิพนธ์ของเอ่อพระมหากษัตริย์นะคะหนังสือที่มีประวัติการครอบครองได้รับพระราชทานประทานให้จากพระบรมวงศานุวงศ์เจ้านายต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นหนังสือที่พิมพ์โดยโรงพิมพ์ยุคแรกๆของประเทศไทยเป็นต้นหนังสือเหล่านี้ก็จะถูกจัดอยู่ในหนังสือหายากของหอสมุดแห่งชาติค่ะ
อืมค่ะแล้วต้นฉบับของ หนังสือพระบรมราชาธิบายและคาถาตำนานพระแก้วมรกตยังมีอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติไหมคะ
ค่ะอยู่ในหอสมุดแห่งชาติค่ะในส่วนของตรงนี้เราเก็บไว้ที่ห้องควบคุมอุณหภูมินะคะ
ค่ะ
เอ่อมันจะมีความถ้าเกิดนำออกมามันก็จะมีความชำรุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือในส่วนของตรงนี้เราก็เลยดิจิทัลนำมาเป็นไฟล์ดิจิทัลให้ผู้ใช้บริการได้เข้าถึงตัวเล่มต้นฉบับได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืมกำลังนึกภาพตามว่าถ้าผู้ชมผู้อ่านเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์จะได้เห็น ตัวหนังสือที่เป็นต้นฉบับเลยไหมคะ จะมีภาพให้เห็นภาพถ่ายอะไรอย่างนี้ให้ให้ดูเลยว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ความขลังของหน้ากระดาษเรานึกถึงหนังสือเก่าๆเนอะมันก็จะมีแบบ
ต้องค่ะ
ขอบบินๆหน่อยๆสีแบบเหลืองๆน้ำตาลเข้มหน่อยๆเป็นอย่างนั้นเราจะเห็นยังไงเลย
มี มีรอยหนอนสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะอย่างนั้นเล้ยคือเราถ่ายมาจากต้นฉบับค่ะ
โอ ค่ะก็จะไม่ใช่จากงานศพอย่างที่เล่าเมื่อสักครู่แล้วใช่ไหมจะตัวอ่านจะได้อ่านเป็น
อ่ามี คือมันมีทั้งคือจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะคะที่เราทำโครงการอ่านกันวันเล่มเนี่ยตัวดิฉันเนี่ยสรุปมาจากหนังสือที่เป็นอนุสรณ์งานศพนะคะแต่ตัวหนังสือจริงๆก็มีอยู่ในหอสมุดแห่งชาติด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่าถ้าเข้าเว็บเนี่ยค้นหาเนี่ยน่าจะขึ้นทั้งสองตัวค่ะ
ค่ะก็เลือกอ่านได้เลยว่าจะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉบับไหนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ฟังดูนะคะหนังสือหายากเนี่ยหลายเล่มน่าสนใจทีเดียวมีเล่มไหนอยากแนะนำให้คุณผู้ฟังไปตามอ่านอีกบ้างไหมคะนอกเหนือจากเล่มที่เราพูดกัน
คือเราต้องเราชี้แจงอย่างนี้นะคะว่าหนังสือหายากหรือว่าอย่างนี้หนังสือทุกเล่มเลยนะคะชาวหอสมุดแห่งชาติเนี่ยถูกปลูกฝังมาว่าหนังสือทุกเล่มเนี่ยมันมีคุณค่าของมันนะคะแล้วก็เป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชาติทั้งสิ้นเลยนะคะคือเราไม่ที่จะได้เลยค่ะว่าเล่มไหนมันดีกว่าเล่มไหนหรือว่ามันมีความสำคัญกว่าเล่มไหนนะคะแต่ว่าถ้าจะถามถึงความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันนะคะคิดว่ามันจะหนีไม่พ้นหนังสือที่มีความน่าสนใจคือหนังสือเล่มแรกๆของประเทศไทยนะคะอย่างเช่นในหอสมุดแห่งชาติเรามีหนังสือพิมพ์ฉบับแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือหนังสือพิมพ์เป็นคือบางกอกเรคคอร์เดอร์นะคะ
อืม
ซึ่งวางในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ต้นฉบับก็อยู่ที่หอสมุดแห่งชาติหรือว่าจะเป็นวารสารเล่มแรกของประเทศไทยก็คือดนุโนวาทนะคะก็เป็นวารสารฉบับแรกของคนไทยที่เผยแพร่แก่ประชาชนแล้วก็มีดำเนินการดำเนินการโดยคนไทยนะคะก็จะเป็นช่วงปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เหมือนกันหรือจะเป็นหนังสือในยุคแรกๆเลยที่พิมพ์ในโรงพิมพ์ของหมอบัตเลก็เป็นต้นคือจะอยู่ในหอสมุดแห่งชาติเราก็มีให้บริการค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถที่จะไปหาอ่านหนังสือหายากตรงนี้ที่หอสมุดแห่งชาติได้อย่างไรทางหอสมุดแห่งชาติมีให้บริการอะไรอย่างไรบ้างคะ
คือหนังสือหายากของหอสมุดแห่งชาตินะคะสามารถที่จะอ่านได้ทางออนไลน์เลยค่ะผ่านฐานข้อมูลของ D-Library ของหอสมุดแห่งชาตินะคะผู้ฟังสามารถที่จะค้นหาผ่านทาง Google ก็ได้ค่ะพิมพ์ว่า D-Library หอสมุดแห่งชาติก็จะขึ้นเลยนะคะสมัครสมาชิกหรือไม่สมัครก็ได้ก็จะสามารถที่จะเข้าไปค้นหาสารสารสนเทศที่ท่านสนใจแล้วก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เลยนะคะโดยโดยปัจจุบันนะคะฐานข้อมูล D-Library ของเรามีทรัพยากรที่ให้บริการจำนวนทั้งสิ้นคือมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รายการส่วนกิจกรรมหรือว่าคอนเทนต์ที่หอสมุดแห่งชาติให้บริการณปัจจุบันนะคะมีหลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายช่องทางนะคะในวันนี้ที่ ทางดิฉันได้มีโอกาสได้มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ยก็เกิดมาจากโครงการอ่านกันวันละเล่มนะคะ โดยมีท่านผู้อำนวยการหอสมุดแห่งชาติคือนางสุภานีสุขอาบใจ
ค่ะ
เป็นผู้ริเริ่มแล้วก็ต้องการนำเสนอเนื้อหาสาระของหนังสือให้ถึงมือผู้อ่านได้เลยนะคะ โดยเราจะมีการนำเสนอหนังสือดีมีคุณค่าเป็นประจำทุกวันนะคะ ทั้งหนังสือที่เป็นหนังสือเก่าหายาก แล้วก็หนังสือใหม่ทันยุคทันสมัยแล้วก็ให้บริการนะคะ ทางเพจเอ่อ Facebook ก็คือผู้ฟังสามารถพิมพ์คำว่า National Library of Thailand ได้เลยนะคะ ส่วนท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะ สนใจหรือว่าอยากให้ทางหอสมุดแห่งชาตินำเสนอหนังสืออะไรมีเนื้อหาแบบไหนก็สามารถแจ้งเราทางกล่องข้อความได้เลยนะคะ หอสมุดแห่งชาติมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งเสริมการอ่านเพื่อให้ทุกท่านได้มีความรู้แบบไม่จำกัดเวลาสถานการณ์ แล้วก็รองรับสถานการณ์ในปัจจุบันคือสถานการณ์โควิด ซึ่งทุกท่านอาจจะต้อง work from home นะคะ ก็มาฟังเนื้อหาหรือว่ามาอ่านทางออนไลน์ได้นะคะ อีกทั้งเรายังมีโครงการดีๆอีกมากมายค่ะ อย่างเช่นหนังสือดีมีให้ฟังนะคะ เราก็มีการนำหนังสือดีๆมาอ่านให้ทางผู้ฟังฟังนะคะ ผ่าน Spotify หรือว่า YouTube นะคะ โดยหนังสือเล่มแรกที่ทางหอสมุดแห่งชาติเนี่ยเลือกมาให้บริการก็จะเป็นหนังสือเรื่องของนิทานโบราณคดีของพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ
ค่ะ
ผู้ฟังก็สามารถที่จะค้นหา National Library of Thailand นะคะ ก็คือใช้ชื่อนี้สามารถค้นหาได้เลย หรือว่าเรามีภูมิรู้สู้โควิด เราก็ให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับโควิดนะคะ หรือว่า เอ็น แอล ที Entertainment Kids Inspiration ผ่านทาง YouTube ต่างๆ พวกนี้ค่ะ
หลายช่องทางมากเลยนะคะ หลักๆคือเว็บไซต์ของทางหอสมุดแห่งชาติเองใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี
ใช่ค่ะ
สื่อ
ตัวเพจ Facebook ค่ะ ที่เราจะมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆให้ทางผู้อ่านได้ติดตามข่าวสารผ่านทางเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ
ตอนนี้มีแนะนำหนังสือไปกี่เล่มแล้ว มีจัดทำเป็นเมนูในเพจไว้ให้ดูไหมคะ ว่าสามารถไปดูย้อนหลังได้
มีค่ะเรา เรามีอัลบั้มนะคะ ผู้ ผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปในเพจ Facebook แล้วก็เรามีอัลบั้มที่เป็นโครงการอ่านกันวันละเล่มนะคะ ก็คือแบ่งไว้ให้เลย
ค่ะ
ตรงนั้นก็คือสามารถที่จะเข้าไปอ่านได้เลยค่ะ
แนะนำไปกี่เล่มแล้ว
ค่ะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เล่มค่ะ
ค่ะ เอาล่ะ และนี่คือเรื่องราวที่เราได้ทำความรู้จักกับหนังสือพระบรมราชาธิบายและคาถาตำนานพระแก้วมรกตกันนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่เรามาแนะนำ แต่ถ้าเกิดคุณฟังสนใจนะคะ ที่จะไปค้นหาอ่านกันเพิ่มเติมก็สามารถที่จะติดตามได้ทางช่องทางที่คุณพรยุภาได้แนะนำไว้นะคะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ ที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้เราฟังนะคะ คุณพรยุภานันทพรกรกุลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ หนังสือพระบรมราชาธิบายและคาถาตำนานพระแก้วมรกตนะคะ เป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ค่ะ เหมือนเป็นการบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางของพระแก้วมรกตตั้งแต่อดีตนะคะ จนมาถึงปัจจุบันค่ะ ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และนี่เป็นเพียงหนึ่งเล่มจากโครงการอ่านกันวันละเล่มนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจก็สามารถที่จะติดตามได้ทางช่องทางต่างๆของหอสมุดแห่งชาติค่ะ หมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้วนะคะ ลากัน